โอ้ยระวัง be careful
Where that was?
น้ำหนัก 60 เอ้ย55 54อ้าวเก่งมาก โอ้ help me เลยเหรอ โอ้ help help โดนโดนัทดูดแล้วโดนโดนัทดูดแล้วโดนโดนัทดูดแล้ว
What's on side?
ฝนตกฝนตกฝนตก
Go inside there.
บ้า
What I V O?
Yeah! Get and grand โอเค
สตรอเบอรี่หน่อยครับผม Cup like this, cone like this.
อุ้ยน่ากินจังเลย
I'll pick it for you. Darling, which cone do you want? You want this one? This one is beautiful. Just a plain one, right? Okay.
เอา plain one นะ
I'll
เดี๋ยวได้กินไอติมแล้ว ไหนไอศครีม milk คะ ว้าวเดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วออกไปดูข้างนอกกัน Yes โอ้โห น้องเดซี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ได้เห็นไอศครีมยักษ์
Fall down.
ใช่โอ้ fall down ใช่ค่ะ โอ้โห น้องดาวินก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> Yummy ไหมคะ Yummy ไหมคะ
Yummy.
ไหน let mommy eat บ้างอ่ะ
No. No.
แบ่งมามั่งอ่ะ
No, mommy.
น้อง
Did you make it like
อมอม
No.
อมอม
You share your ice cream with the MVP.
แชร์ไอติมกันนะคะ
Yeah.
ว้าวโอ้โหโอ้โหเดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห
Careful, Daisy.
อุ้ยเจอสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ว้าวโอ้โหเดินมาเลย
เอ้ยเอ้
โอ้
ย
ยระวัง be careful
Where that was?
โอ้โอ้ daddy ไปอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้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 
Oh, it's having fun! Oh, it's having escape!
Help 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 help
Donut, help!
โดนัทจะกินเลยเย้โอ้เก่งมา
Wait, and Mommy, you help Daddy!
Help Daddy Help Daddy
You help Daddy!
Help Daddy Daddy ไม่มีใครช่วยแล้ว <laughs> ไม่ได้มิ
Daddy! Mommy, you help Daddy!
กล้องบอก wait a minute ล้มมาลูกเจ็บมาใช่ไหม เจ็บใช่ไหม ล้มไง เจ็บมือ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปเร็ว let's go let's go
Okay.
let's go
Let's eat the donut. Yay, let's eat this one. Oh, it's almost melt. Num, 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 num,
โอ้อันใหญ่มากเลยอ่ะ
num, num, num.
โอ้โห
Num, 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 num.
โอ้โห อู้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 
Wow, num, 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 num.
โอ้ โห แม่ดูดหมดเลย นี่อะไรอะคะ อุ้ยสตรอเบอรี่เหรอ สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตหรือเปล่า
Num, num. Yay! Yay!
โอ้ไหนหัน มาถ่ายรูปหน่อยแล้ว
Num, num, num.
อ๋อ
Num, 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 num.
ว้า
Num,
ว
num, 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 num.
เรียบค่ะว่างๆถ่าย รูปให้หน่อย
Num, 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 num.
ถ่ายรูป เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
Let's go.
แนวตั้งก็ได้ค่ะ ถ่ายรูปแนวตั้ง โอ้โห เอาโอ้โหนี่อะไรคะ อันนี้อะไรคะ ปีนขึ้นไปกินอะไรคะ โอ้ ว้าว โอ้โห ใช่เหรอคะ ว้าวตามไปดูลูกหน่อยก็ได้
Hey! <laughs> Ricky, one side! Daisy,
โอ้โห ไหนทำไหนคะ
Okay. Let's slide here. Right here.
ระวังหล่นนะลูก เดินเอาดีกว่าเดิน
Whee!
โอ้โห เมื่อกี้มัมมี่ล้มไปแล้วมัมมี่เจ็บตูดเลย
Wow.
มัมมี่ fell down
Vroom, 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 vroom.
มัมมี่เจ็บแขนเมื่อกี้เดซี่ก็ล้ม ฉันก็ล้ม โอ้
Hey, this is like Bum Bum Candy.
เอานางก็ล้ม เอาโอ้
What? There, let's stop from here.
โอ้เนี่ยมันร่วงเนาะ
Whoa, whoa.
โอ้
Do not step right here.
ถ่ายรูปกันยังไงยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนาะ เออเอามุมไหนเดี๋ยวมุมนี้ก็สวยอยู่นะ เจ็บมือ
<laughs> There's almost fell down right here.
ต้อง ด้วยเหรอได้ยินเสียงดังบึ้งด้วยเหรอ
ใช่ดังพักแล้วอะไรของเขาหันไปอ้าว
น้ำหนัก66เอ้ย55 54เอา ล้มจุดเดียวกับดาวิน
Say and do it.
ตรงเนี้ยปึกเหมือนแบบสะดุดปึง อ้าว ไหน เอาไปสไลด์แล้วเหรอมีสไลเดอร์ด้วย
Oh,
วู้
Let's go.
ดาวิน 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 ดาวิน
This is so good
ดาวิน ดาวิน เดี๋ยวเป็นระบบ manual เหรอ
Hey, come. Whoa. It's just slippery.
มาแล้ว มาแล้ว ไม่ slow motion นะ slow motion มาแล้ว มาแล้วเย
Wow, that's some cheese butter.
้
Yay, I like to eat. Nom nom nom.
เป็นสไล เดอร์ที่ออกกำลังกายแขนนะคะ อ้าวสองคนนั้น
Yay.
โอ้ ค่อยๆมาลูก ค่อยๆมานะ มาแล้วน้องเดซี่กับน้องเดวีมาแล้วโอ้ เก่งมาก
I want to do that again.
เดซี่ขาขึ้นทางไหนลูก ข้ามข้ามข้าม
Why is it heavy?
มาแล้วโอ้บ้านขนมหวา
Daddy, this is
น
Here comes the big bad wolf.
monster.
I'll huff and I'll puff and I'll blow your houses in. What? It's not working. This house is so strong. I know. I'll go to the window.
โอ้ Go to the window. ว้าวเฮ้ยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
What's that?
This is a burn.
A gun?
Yeah.
อ๋อแก
No, you can. That's not real. I blocked it.
Done.
โอเค let's go next next
Oh, oh,
ไปไหนไปไหน
run away!
ดาวิน ดาวินทางนี้ลูกทางนี้
You're not right here. Here.
โอ้โห
Snowman cake!
โอ้โห
Snowman! Nom nom nom.
ตัวอะไรคะ โอ้โห ระวังนะลูก be careful นะ อ๋อ มัมมี่กลัวตกจังเลย หนูลงมาไหมลูก
Yeah.
โอเค slow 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 down here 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 go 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 go
That's why.
And come to mommy, come to mommy here, come to mommy. Go go.
No, that's a cookie.
Woo! Cookie. อ่ะ
<laughs>
It's okay. พื้นมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มันลื่นๆนะ มันลื่นๆจังเลยมันลื่น
Hey, you be the wolf.
Whoa!
Mommy!
โอ้โอ้ wolf ไปแล้ว wolf จะกินลูกหมูแล้ว
Uh-oh.
โอ้โอ้
I got one boy here.
เหมือนมันทำพื้นมาไม่ได้เหมาะกับปีนอ่ะ มันลื่นอ่ะ เอ้า ตัวเล็กตัวเล็ก
I'll give you the gingerbread man walk away for you. <laughs> The gingerbread man is so yummy.
อ๋อ
Close the door. Yeah.
Oh, the door is big enough for me. One. I got one little cake.
อ๋อ I saw another house. ว้าว
How hang it down, Daddy?
ค่อยๆลงมานะคะ ค่อยๆลงมา
Yay!
Yeah, okay, we
Now we be friends. Well, now we be friends.
Let's be friends.
Let be friend. ตอนนี้หมาป่ากับ
Now, little pig and
ลูกหมูเป็นเพื่อนกัน
are now friends.
What's that?
ไปลูก ไป
What a watermelon! Let's eat that.
โอ้โห
You no. You eat this one.
โอ้คุกกี้เหรอ
That's a gingerbread man.
Gingerbread Man ค่ะ
Okay, let's go inside. Be back with.
ไปไหนอะคะ โอ้ถ้าเข้าไปในนั้นเดี๋ยวจะมี
You are wolf.
Wolf มาไหม wolf มาไหม โอ้ wolf กำลังไป wolf กำลังไป
Run away!
Run ไปไหน run ไปไหน โอ้ โอ้ Calm down, calm down.
I want to do that too.
มาแล้วลูก อุ้ยมีรถไฟหนอ
Yeah, oh yeah.
น ใครอยากขึ้นรถไฟหนอนบ้าง
Me!
เอาเหรอ
Hey, let's go down.
เอาเหรอ
Where?
ค่อยๆลง ฮะ
Wow, that's a tunnel one.
ลูกเราแปลงร่างเป็นสไปเดอร์เลย ว้าว ตรงนี้สวยจังเลย โอ้
I'm hungry.
No big bad wolf no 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 เอาไปลูกป่าตามพี่ดาวินไปสิเดซี่ค่ะทางนี้ค่ะลูก come here ไปต่อแล้วไปไหนต่อแล้ว โอ้ว้าว
Hey, I like this one.
โอ้โห
พัทยา
ไปเอาไปนู่นแล้วค่ะลูกค่ะ นานาหันมานี้มาให้ วิมันเสียงอะไรอ่ะ โอ้ฝนจะตก ฝนจะตกค่ะ แดดอยู่ไหนคะ แดดไปชื่นชมอะไร ไปนั่งรถลมกดก็ได้นะ
Oh yeah, oh yeah.
อาจารย์ลูกสาวยัง ชื่นชมยา
Mommy, look, there's some nachos.
อย่ายื่นหน้าไปลูก เดี๋ยวตกน้ำ
Nope.
Hey, Ty. I need the what? Yay!
เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟลมกรดกันดีฝ่า
Ah!
ว้าว ฮัลโหล
Who wants some cake? Who wants some cake? Who wants some cake?
Some cake, some cake. I want some cake. Give me cake.
Okay, come here. Tito.
อย่าชะโงกไปเยอะนะคะ อุ้ยทำไมน้ำมันดู dirty จังเลยเหรอลูก
No, it's made from candy.
อ๋อ candy เหรอ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่เหรอ
Yeah, it's made from candy.
โอ้โห น้ำสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เหมือนกันน้ำท่วมเลย
อาจารย์น้ำท่วมเลย
Yeah.
น้ำท่วมเลยเหรอ
What's time? Yeah. But this is so funny. It's a touch of paper.
อุ้ยเจ็บว่ะที่ล้มอ่ะโอ้
But I want to go to the hotel. Oh, okay, I will help you.
โอ้ help ดาวินหน่อยเร็ว
Ow.
Nope. ไปแล้ว ไปแล้ว วู้วู้ มามีช่วยไหมคะ
No.
No โอเค สุดดำดี
Help me! Help me!
โอ้ โอ้ help me เลยเหรอโอ้ help help โดนโดนัทดูดแล้วโดนโดนัทดูดแล้วโดนโดนัทดูดแล้ว โดนโดนัทดูดแล้วไม่ได้แล้ว โอ้ โอ้ช่วยกันแล้วช่วยกันโอ้ ช่วย
You're having candy.
โอ้มัชเมลโล่หรือเปล่าเนี่ย มัชเมลโล่ มัชเมลโล่ยักษ์ เจ็บเปล่าลูกเจ็บตรงไหนเปล่า อย่าไปเช็ดมือกันนะ ว้าวอันนี้อะไรคะมัชเมลโล่ย่างหรือเปล่าเนี่ย
You
อุ้ยลูกอมไหนใครมาอมทิ้งไว้ โอ้ อมอม อมด้วยอมด้วยโอ้โหลูกอมลูกอมนะ
Yeah.
วู้ นู่นมีไอติมไอติมละลายโคนอยู่ตรงนู้นนะ
Now what?
เนี่ยนั่นไงไอติมแต่เขากำลังซ่อมอยู่เราไปไม่ได้ ไปไม่ได้
Huh. No! It's so high!
โอ
Let's go!
้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมัมมี่ด้วย
Yahoo!
เดี๋ยวรอมัมมี่ด้วย
Wait, wait for my mommy. Mommy's on the bed. <laughs> How?
Be careful นะห้ามชะโงกหน้านะ
Whoa!
อุ้ย We gonna high is higher โอ้
The big bad wolf is downstairs.
ระวังตกนะ
Yes, we will say.
จ้า
Dad,
ห้ามชะโงกห้ามปีนนะห้ามปีนนะ
let's put it. I just need to put I need to put the tutti over there.
ไม่ได้ห้ามปีนนะลูกโอ้อันนั้น
Yeah.
ห้ามปีนนะห้ามปีนนะ ห้ามปีนห้ามปีนปีนไม่ได้ลูกปีนแล้ว เดี๋ยวตก
Okay, let's go.
โอเค let's go down.
No one was the play over there. Oh, oh.
I know Oreo.
No, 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 no.
Okay.
Let's go.
Okay, go down. Be careful going down, okay?
โอ้อยู่ไหนคะ โอ้ว้าวเค้ก is a cake. Oh wow, it's a cake.
Hand.
What's inside in the cake?
What are you doing in my house?
Wow.
Ah!
This is the big cat wolf's house.
No way.
This is the Pete house.
No, it's my house.
Now it's my house.
อ้าวเดินไปแล้ว
My house is so pretty.
Oh, the food just walked into my house. Another one. There's another one. Oh, you my food now.
โดนบิ๊กบุ๊กจับได้แล้
Give me a kiss, otherwise I won't let you out.
ว
No, without the mask.
Help help Daisy help Daisy
Without the mask. You kiss me without the mask.
Help Daisy
Love you. Go.
บิ๊กบุ๊กยอมปล่อยแล้ว หลังจากโดนคิดไป
My house again.
ไปยาบิ๊กบุ๊กบิ๊กบุ๊กอยู่ในเฮาแล้ว โอ้ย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 
Wow,
เราคงได้ทายาแก้ฟกช้ำกันอีกเยอะค่ะ
This is our house.
It's caramel. ว้าโอ้นี่มันอะไรนะโอโจ้หรือเปล่าเนี่ยโอโจ้เนี่ยเวเฟอร์เปล่าเวเฟอร์แบบแท่งๆโอ้ซิกแซกใหญ่เลยซิกแซกนี่ M&M หรือเปล่าเนี่ย M&M
Yeah, M M M.
ช็อกโกแลต อ๋อโอ้นี่มากระลองมากระลอง
มาตอนย้อนเดือหาดาฟังจีน่าจีน่าต
มาการอง มาการองมาการอง
พินอียาดีนาโด
ฝนตกฝนตกจะไปไหนอ่ะ อ๋อฝนตกแล้ว
What's on side?
ฝนตกฝนตกฝนตก
Go inside there.
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฝนตกฝนตกฝนตกเราแอบอยู่ตรงนี้ก่อน เราแอบอยู่ใต้บ้านไอศครีมก่อน
Let's go up.
เราแอบอยู่ในบ้านไอศครีมก่อน
Yeah.
เย้
This
How about how?
is our house, so pretty.
Really? You want your house to be like this?
Yeah. But my our house is real. It's not a house.
Yeah, it's raining. Rain, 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 go away. And another day.
Daisy, P Darling Daisy, what
The cupcake is ready. Yes.
It's getting ready.
Yes, Daisy want to play. Rain,
I want
Go away.
Umbrella.
Ah, I don't think umbrella can help us this time.
Why?
Because the floor is slippery. The floor is lava. ไม่ใช่
<laughs>
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มัมมี่กับน้องเดซี่ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะไว้เจอกัน
It's raining.
It's raining.
คลิปหน้าค่ะ It's raining. บ๊ายบา
Bye bye.
ย
Bye.